นี่คือปลาแห้งของเราเด้อค่ะเด้อแห้งแล้วค่ะอาผาเอาไปแล้วชุดแรกอันนี้เหลือชุดสองก็เลยตาก ตากของก็แห้งค่ะ เพราะว่าชุดแรกให้อาภาไปแล้วมวนหลาย ค่อยสิไปอั่นค่อยสิไปอบค่อยสิไปตำป่นแห้งกินกับส้มผักเจ้าว่าซั่น นี่แหละค่ะการแบ่งปันเราบ่มีความสุขอย่างเดียวเรามีความสุขเวลาที่เห็นเขากินแล้วเขามีรอยยิ้มบ่แม่นเห็นว่าเขาย้องว่าแซ่บจั่งซั้นซี้แล้วสิดีใจเด้อค่ะ เราเรามีความสุขตอนที่เราเห็นเขาคนที่เราให้กิน แล้วก็มีรอยยิ้มมีความสุขกับการกินนั้นนั่นคือความสุขของคนที่ให้เนาะค่ะเนาะ กินข้าวกับทอดปลาแห้งครับผม ก็จะ ทอดปลาแห้งกับทอดหมูแต่สิกินปลาแห้งตอนแรกก็สิกินหมูเห็นปลาแห้งเขากินทอดหมูพี่น้องค่ะ กินปลาแห้ง ทอดเพื่อคุณนายปลาร้านำโอ้ยเพิ่นบ่ให้เอิ้นคุณนายปลาร้า เพื่อทอเพื่อทอแม่บุตรนำเนาะลูกเนาะโอ้นะ โอ้ยเว้าบ่ได้ก็เว้าผิด ทอดเพื่อแม่บุตรนำหยัง
Mor.
โอกิโอกินทั้งหมูเลยเด้อโล กินทั้งหมูน้ำครับผมสวัสดีครับป้าป้าก่อนสวัสดีครับ เบิ่งการ์ตูนแล้วก็สวัสดีฮอดพวกเจ้าดอกพี่น้องค่ะ มักจะได้ประการปลาแห้ง มาเด้อจ้ามาเด้อมากินน้ำบักลาเด้อ หักปลาแห้งคือคือดอกพี่น้อง หักปลาแห้งใส่ข้าวเหนียวเพื่อนคำน้อยเบ้าค่ะ ต้องเอาคำใหญ่ๆ สมปากเวอร์ สมูซี่ปลาแห้ง สมูซี่ฟิช บุยเก่งแหละ ล่าใส่ฮอดหมูใส่ฮอดปลาครับผม อดิสแม่กอดแซ่บบ่แซ่บแซ่บ
Bo, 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 bo.
แย่หมูปลาโอ้ยเว้าบ่ออก
Fisk,
แย่แย่ฟิช
fisk, cow.
แย่ข้าว ปลาหมูว่าซั่นเพิ่นว่าว่างั้น ของแม่แม่นทอดปลาแห้งกับปลาแดกจ้า
ป้าหมู ปี
อุ๊ย ได้ยินบ่พี่น้องอีเกนอีเกนหมู
หมู
ปลา
ปลา
ข้าวเหนียว
ขาวแล้ว
ดึกตีอีเกน
ปูขาวแล้ว
บุ้ยสี่ผิดหมู
อืม หมู
ปลา
หมูหมู
เยหมู
หมู
ปลา
ขาวขาว
เออข้าวข้าวดึกตีสกาด เออคำชิดซิดซิดตะดาอาชีส ชีส พูดเพิ่นอยากให้ป้าป้าเบิ่งโอ้ยอย่าเอาหัวมันลูกอย่าเอาหัวมันแม่ย่านก้างเอาสิ้นมันนี่จ้า พูดเอาอีกแล้วพี่น้องคำบักง่ายลูกข่อย เออ กดสแกต อ่ะชีสชีส ฟิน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  กินปลาแห้งเด้อพี่น้อง กินปลาแห้งส้มผักกระสมน้ำบ่ทันค่ะบ่ได้กินดอกจ้ำปลาแดกซื่อๆดีล่ะ เข้ามาสิ กอด ข้าวน้ำข้าว
What?
เดี๋ยว
Mm.
<laughs> อยากอ้างไปอ้างใส่แก้ม ข้าวน้ำ กอด พี่น้องค่ะจ้ำปลาแดก งดพริกค่ะงดพริกนะคะงดพริก กอดค่ะ
That.
อืมคุณนะอู้เก่งหลายพอแล้วอย่าอ่ะ อืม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  กินก่อนแล้วจิพาไปเก็บหญ้าฟันสิงโต อืม อืม
What is it?
เดี๋ยวขอเหรอ ฉีกปลาแดกนะคะฉีกปลาแดก
Mm. Eh, eh, mm.
ฉีกปลาแดกจ้ะ อืม Spice pen เอาเอา Spice yes
Okay,
yeah okay อืมปลาปลานี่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 
more. Da, da.
โอ้ยเอาอันนึงให้เดี๋ยวอยากได้อันนึงอ่ะ
Talk.
อืมขอบคุณครับ
Aloha.
ยาขอบคุณครับ
Nine.
อืม โอ้ยโอ้มันมีเกล็ดติดติดลูก แม่บ้านแม่เราออกดีแล้วโอ้ยบ้าวสะอาดหลวง ฉีกปลาแดกจ้า อืม ขอบคุณ
Little.
อืม ขอบคุณขอบคุณ
See.
แล้วก็กับ สะอาดแห้งเนาะ บ้าวสะอาดแต่ชอบสกปรก สะท้อนแสงค่ะ แดดค่ะ แดดค่ะแดดค่ะ ว่าไปโรงเรียนประมาณ ไอเมื่อคืนนี่ได้บ่อยไปกันไปเล่นกันไปเล่นทั้งนอกเท่าใดทั้งจะเสียนะ เฮาบ่ฮู้เนาะเด็กน้อยนักเรียนมันนั่นนี่ตั้งแต่เพิ่นดูแลบ่ทั่วถึงถึงคันไอนี่เขาเจ้าโทรนำให้ไปเอาโลดจังซี่พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานค่ะก็เลยสิไปเอาบ่ได้ก็เลยให้อยู่บ้าน กินดีๆเนาะ
Mm.
สมมักตกปลาอยู่ด้วยค่ะแล้วกินปลาดีดี กินปลาดีปลากินปลาเก่ง ปลาตากแห้งแห้งมาก ทอดกรอบๆให้ มาพาเป็นมวนหลายแซ่บหลายก็คือแซ่บแต่ยายเพิ่นว่าเขาสิไปตำ เขาสิไปย่างตำมันป่นกินกับส้มผักค่ะ สิปลา first สิปลาได้ด่ะสิ เครื่องเจียวขอปากเครื่องเจียวว่าเออปลาโอเคปีศาจ
Wow.
โอ้ปลาดป่าแผ่นหนึ่งเอาเขาเหมือนเลยติลูก อุ้ย บ้องสีรอดบ่นั่น เฮ้ย บังกระดูก ก็บ่หัก พูดน่ะ ปลาผู้หาผู้โลพงาน อ๋อ งดพริกกินข้าวกับปลาแดกก็ปลาแห้งพอ งดพริกค่ะงดพริก พริก แปลว่าชี้หลิ ฝรั่งได้ยินเขาสิหัวขวนพริก อืม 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 เหตุผลที่ไม่เอาหัวออก เพราะว่าหัวมันมาก เป็นคนมักกินหัว หัวป่าหัวกบหัวย่างกินมด มีอย่างเดียวไม่กินหัวเพื่อนพ้องค่ะ ไม่ขายน้องไม่ฟ้องนาย นี่ค่ะ ฉันจะวิจะป้าฉัน
Down.
อย่าป้า ขอติ๊กดีแกบ โอ้คำยังไง คนเราคบกัน ไม่ขายน้องไม่ฟ้องนาย ไม่เอาดีเข้าตัวไม่เอาชั่วโยนให้คนอื่นก็สุดยอดแล้วจ้า ทำคนอื่นเฮ็ดดีบ่เห็นความดี เห็น เห็นแต่ความดีแต่ของ อันนั้นก็รับไม่ได้จ้ะ ทางเดินใครทางเดินมันโลดกับใครอ่ะ อืมใช่แบบ อ๋อ มันซี่พะนะโอ้ย ข่าวหาไม่ไง พอละมั้งกินข้าวกับปลาแห้งก็จะกินอ้างโดนแหละป้าป้ายายๆเพิ่งไปจากเบื้องดักคนปากเวอร์กินข้าว บุย <laughs> โอ้ย คนเคยกินข้าวมีพริกเนาะมาให้กินข้าวบ่มีพริกกับบ่ บ่ปังอะไรละพี่น้องค่ะ อ่ะ เรากินดอกกระจิอ้วน หมดเครื่องติบนึง ทอดเพียคุณนายปะคุณนายบุษยา เขากินดอกคอยสิอ้วนพนักกวนมะขามเสี่ยวมะขามมาบ้ายเขาเลย กวนมะขาม กินมะขามบ่ายเข้า มันจะสิล่อลงคอแน่ พูดแล้วกินเบิดเครื่องติบเลยนะสิมาล่อลงคออีกอยู่ เงืดตะของ เงืดพระเจ้า ให้แม่อ้างใบมะขามจะข้าแน่เด้อเลย กระปุกไงสิให้ คุณนายบุษยาไปปั่นพวกยายๆไปแบ่งกันไปสบาย กระปุกน้อยนี่ของยายตา โอ้ยที่มันหมาดคอเนาะอาทิตย์เจ้าค่ะ ข้าวเหนียวอ่อนๆตัวเขาลงคอ บุตรไอ้นะบุตรยา อาภาว่า โอ้ กำลังที่พ่อพื้นอาภาเขาเฮียม อาภาว่าข่อยบ่กินข่อยว่ามันผู้เฒ่า ข่อยของบ่กินแล้วข่อยว่ามันผู้เฒ่าซั่นว่ะ เอากินข้าวบ่ายบ่ค่ะมันมันเฒ่าตีนางซั่นดอก เฒ่าก็เฒ่าตัวซั่นน่ะซั่นดอกว่า อืมส้มๆหวานๆแซ่บดีพี่น้องค่ะ อืม พอละ กินของคาวแล้วก็กินของหวานตบตูด อืมรอเขาลงดีจะส่ง ได้ไหวได้ไหว
Og
กินค่ะยาสวัสดีครับ สวัสดีรอบสองครับ เหี้ย กินข้าวกับป่าแล้วๆพามาปลูกกระเทียมโทนต่อค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วเขาไปปลูกอีกฝั่งหนึ่งงวดนี้เขามาปลูกฝั่งทางหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ
Spiser
เอ้ยสปีเสือปลาหมึกว่าซั่นเพิ่นว่ากินปลาหมึกกินข้าวกับปลาหมึกว่าแม่นปลาหมึกตะลูกปลาแห้ง
Øh,
ปลาแห้งครับผม
det er spiser
นะ ว่าแม่นปลาแห้งเตี่ย
Øh, spiser
โอเค สิพามาอีกฝั่งหนึ่งมันจังเอ่อขันทางหนึ่งบ่ขึ้นก็ให้มันได้ขึ้นทางหนึ่งเนาะค่ะแต่คิดว่าก็ขึ้นหมดละค่ะขึ้นหมด จ้า ขากลับก็สิไปหาเก็บอันน่ะอีหยังกันล่ะ หญ้าฟันสิงโตไปลวกกินกับป่นกับแจ่ว เพราะว่าทางนึงมันบ่ค่อยมีหมา
Og og der
บ่มีหมามาย่าง ได้ไหววะโอเคโพดเก่า
Og
ปลากระโพดเข้าโอเค ปะปะ อย่าคำนู้มีผักเหี้ยบ่นอปกติเพิ่นปลูกผักกาดมันสิมีเกิดเหี้ยอยู่ค่ะ พอได้เก็บกินอยู่เด้
Mona se
คำหนูคำหนู
Mor.
อ่ะ ถือเอา
Okay.
ฉันซี่มัว ฉันซี่มัวอีกแล้วโอ๊ย
Oh no.
คิกกับไว้คิกไหนไหนซี่เอคิก คิกเดี๋ยว
Kick. All.
ฉันดูซี่มัว
See more. Wow. No. No. No.
ไปไปบ้านสนะโอ้ย ให้ถือกล้องบัดจักบัดไทยไปใส่ไปบ้าน
No.
บ้านเขาในป่าคุณไป ไปเด่นว่ะ เด่นว่ะ
Der var.
เออ ไป
Der.
เอาไป คุณ คุณไปบ้านทางคุณกอดอ่ะว่าแต่ลูกคอยตกหลุม
Okay.
อ่ะ เอาไป
Okay.
คุณเต้นว่ะ เต้นว่ะ อ่ะยางไปทางพูดเลยมันที่ตกเออเก่งมากมากเต้นไหวสกัดเข้ามาเข้ามา เข้ามา เออมันจังบ่หก จักน้อยน้ำเหงหมดแล้วนี่น้ำท่วมหมดน้ำเหงมากะพอดีกับได้น้ำ เนี่ยเต้นไหวคำอิน ก็อิน ปะก็อินสกัด เฮ้ยที่มันบอกง่ายเลยย่างไปพุ่น เออไป บ้านที่นี่บ้าน ก็ตึกตีสแกตบ้านไปเลยเดี๋ยวหากมันแทงลงก็ขึ้นหมดค่ะ บ้านไปเลยบ้านไปเลย กอดดึกดีสแกตคำแพ้เด่นไวอส ไปพุ่นไปพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นเด่นไหวเด่นไหวสิสิมอฟิงเด่นไหว ก็ก็ดิ เก่งมากมากสแกต ที่เหลือจากแบงค์ให้คุณนายปลาล่าค่ะ เอ้ยคุณนายบุษยาเพิ่นพ่อยเอิ้นคุณนายปลาล่า
Mor, se.
มันจะคือผู้อื่นว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ไอ้เนาะ กอลิด กอลิดเมียฟอยแอนลีอุยลีอุยกอดสแกตปาลีอุย ตรงไปตรงไป กอดอุ้ยลูกชายข่อยคือเก่งแต่ปลูกต้นไม้ก็เป็นบัดนี้ปลูกผักกินก็เป็นแต่เบิ้งบ่พอสามปีละเต็มป้านี่ ถ้าหนูบ่ถ้าบ่มีดอกก็สิบ่มาเก็บกินดอก เก็บกินปีหน้าเขาก็ รอมันแก่เขาก็เก็บมาว่านอีกยากหยัง บ่อืดบ่อยาก
Hallo.
โอ้คำโนติโอ้ยมานำแน่ว่าซั่นโอ้ยมานำอยู่สนะอาทิตย์ฟินฟินดึกตี stop stop มีแต่ต้นหมากกันเชอรี่เด้อค่ะนี่ มีแต่ต้นหมากเชอรี่ปีกายนี่ว่าสิพาคนน้อยมาเก็บจ่าแล้วจ่าอีกบ่ได้มาจักเที่ยวไปมาโลนทิ่มหมด หน่วยทอโปมือ เป็นทีเก่าค่ะเจ้าทีเก่า โอ้ยไอซิมนไปไหนล่ะอาทิตย์ ฟินฟินคำห้าชิแบ อามุนไปไหนเลยลูก เป็นทีเก่าข้าเจ้าข้าเจ้าย้ายบ้านออก
En.
จะอีน
To.
อันหนึ่ง
En.
หนึ่ง หนึ่ง
Nul.
สอง
Nul.
สาม
Fem.
สี่ ห้า
Fem.
หก
Fire.
เจ็ด
Seks.
แปด
Seks.
เก้า
Kaa.
สิบ แอฟรี่ โอ้ย วานเทละไนเนาะสิแล้วง่ายบ่เนาะ เห็นว่าน้อยๆอยู่ในถุงนั้นยังเป็นร้อย บ้าวปากเวอร์เหี้ยอ๋อ
Mor.
เล่นไหวสะเล่นไหวสิเล่นไหว ได้ไปเก็บง่ายบ่เนาะหญ้าฟันสิงโตสิมาบ้านที่ข่อยเทละเม็ดพี่น้องค่ะ บ้านเถอะ เฟมที่
Ti.
เนี่ย เก่งมากมากเทละสิบนายลูก ฟินฟินฟิน เออ กอดตึกตีสกาด บ่อึดกินละเฮา ไปย่างออกไป สิไปไสปะนี่ เออเออเออโอ้ยน้ำตะลูกหลายไหนไหนอีกพอไหวเข้าแม่เด่นไว้ เด่นไว้สีเนี่ย เกี่ยวว่าน้ำข้างทางลูก นายอีกพอไหว บัดสิว่าขอนั่งพักจักสิบนาทีเนี่ยหมวกนี่ก็ถึกบังคับให้ใส่เด้อค่ะเด้อ แม่ซื้อมาแล้วแม่ต้องใส่จับใส่ หัวให้แม่พร้อม
Mor se der se.
ฮัลโหล ขอนั่งพักสิบนาทีเพิ่นว่าจังไปต่อว่าซั่น เว้าคือคือดอก เว้าคือคือดอก อู้ค่ะ นายบุษยาพาแซ่บเพิ่นว่าเปลี่ยนชื่อให้ข่อยเด้อข่อยเซาคุณนายปลาร้าแล้วว่าซั่น <laughs> ข่อยบ่มักคำว่าปลาร้าแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> มันคือผู้อื่นว่าซั่น <laughs> Yeah เอิ้นข่อยไทยกะเลิงก็ได้แต่ว่าอย่าเอิ้นคุณนายปลาร้าเพิ่นว่า
Mor se.
<laughs> คันได้ผิดตับแล้วไปอาดลาดแม่งกันว่า เนี่ย คลิปนี้ก็บ่ได้มีสาระหยังเด้อค่ะเด้อพาคนน้อยกินข้าวแล้วก็มาวาดในผักในอันน่ะกระเทียมโทนเฮาแล้วก็สิย่างกลับไปเก็บอัน
Ej, mor se tato.
โอ้ย
Kig, mor se
อ๋อ
tato.
พี่ใส่ทรัคเตอร์สกัด ใช้ทรัคเตอร์ ว่าทรัคเตอร์เห็น